มีงบหลักร้อยก็ฟิตได้กับแกนดัมเบล IRONTEC มีให้เลือกทั้งขนาด สี่สิบเซนติเมตรและ สี่สิบหกเซนติเมตร เป็นแกนขนาด หนึ่ง นิ้ว ใช้กับแผ่นขนาดรู หนึ่ง นิ้วได้ทุกประเภท วัสดุทำจากเหล็กคุณภาพดี แข็งแรง ทนทาน ที่จับถูกออกแบบเป็นทรงนูน จับแน่นกระชับมือ แกนดัมเบลขนาด สี่สิบหกเซนติเมตร มีที่ใส่แผ่นยาวถึง สิบหกจุดห้า เซนติเมตร จึงใส่แผ่นน้ำหนักได้เยอะกว่าและหนักกว่า ตัวแกนรองรับน้ำหนักได้มากถึง แปดสิบ กิโลกรัม แถมฟรีตัวล็อก สอง ชิ้น ทำให้เหมาะสำหรับฝึกซ้อมที่ต้องการใช้พลังและกำลังมากขึ้น ส่วน สี่สิบ เซนติเมตร เหมาะสำหรับฝึกซ้อมที่ต้องการความคล่องตัว การเลือกใช้แกนดัมเบลแบบไหนนั้นขึ้นอยู่กับวัตถุประสงค์และการฝึกซ้อมของแต่ละคน หากเพื่อนๆกำลังมองหาแกนดัมเบลคุณภาพดีในราคาหลักร้อย ผมขอแนะนำเลยครับ